นี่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 ดูดูไว้ดูไว้ ดู
What are you doing?
ไว้นะดูไว้ปิดตัวห้องกล้องก่อน เฮ้ยกล้องเดินไปแล้วสามสี่ห้าหก เจ็ดประตูปิด ปิดโอเคหนึ่ง สองเย้ เฮ้ยเฮ้ย แบบโอ้ เป็นก๊อต เป็นก๊อต เป็นก๊อต
โอ้โห ไม่ปิดไฟ
บ๊อบตายแล้วเหรอบ๊อบ
อ้าว
สบายใจแล้ว
ศพอยู่ที่ไหนครับศพอยู่ที่ไหนครับ
หัวยาน
เอ้าเฮ้ยหัวยานไม่มีพี่เพิ่งมา
ตายสดๆเลย
อาตายสดๆอ่ะสงสัยมินได้เลยนะเพราะว่าพลอยเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้มินยังอยู่
มีพี่มินอยู่อยู่ตรงนี้ครับอะไรนะ
เวปอน
เวปอนใช่แล้วก็มีพี่จอร์ธโน แล้วก็มีพี่พลอยเดินสวนขึ้นมาครับพี่
อเล็กยืนเฝ้าท่อทำไมอ่ะเล็ก
อะไรนะ
เล็กยืนเฝ้าท่อทำอะไรหรือ
อ๋อผมจะฆ่าพี่ไง อะไรวะ
อย่ายืนเฝ้าท่อดิมันน่ากลัว
ยืนเฝ้าไม่ได้ยืนเฝ้าพี่ผมยืนดูใครเดินผ่านทางไหนบ้างผมกำลังไปห้องน้ำมา
ผมกำลังอะไรไปห้องน้ำมา
ฮะ
พี่มันพี่มันไหมพี่
โอ้ยเกมแรกขอให้กูโดนเลยเถอะกูชอบ
พี่จอนเป็นไอ้นี่เหรอเป็นกระโดดท่อเหรอพี่
เขา signature ชัดเจนมากเลยเขาเดินหาแต่ท่อแล้วกระโดดอ่ะ
ใช่
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับเธอ
เนี่ยหน้าโดนโหวตแล้วชิบหาย
เออผมจะบอกศพที่แท้จริงก็ได้เอาอยู่หน้าห้องแอดมินครับ
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้บอกก็อยู่หน้าหน้ายานคือผมมาอยู่หน้ายานตอนเนี้ยไม่มีศพ
เฉาก๊วยอร่อยมาก
กูว่านะถ้าอยุธยามาเมื่อไหร่เอามันออก ไอ้กูเผาอยุธยาเนี่ย
มันถึงเวลาของผมแล้วสินะ ที่ผมจะต้องเปิดเผยตัวตนผม skip ไปก่อนเว็บหน้าเดี๋ยวผมบอก โอ้โห
ได้ไปสองโหวตเลยเหรอ
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับเธอเฉาก๊วยอร่อยมาก
หน้าโดนโหวตแล้วชิบหาย อะไรวะเนี่ย วิธีจะเป็นแอดมินให้ครับไม่ใช่ผมผมแต่งตั้งให้ครับ นี่คือคุณไว้ใจผมขนาดนี้เลยเหรอ คุณเชื่อใจขนาดนี้เลยเหรอเพราะอะไรคุณถึงเชื่อใจผมขนาดนี้ผมจะฆ่าคนนี้ได้ลงคอเหรอวะผมฆ่าเขาไม่ลงคอจริงๆเอางี้
สวัสดีเบลเฉาก๊วยอร่อยมากกินอยู่กับปากอยากอยู่กับเธอ
ผมจะฆ่าคนนี้ได้ลงคอเหรอวะ อ๋อหวัดดีเบลตาย หวัดดีเบลแล้ว สุดท้ายแล้วไงก็ตายตอนเบล หวัดดีเบลพอดีเลยหวัดดีเบล
โอ้ยกูตายแล้วนึกว่ากูตายแล้วไอ้เฮ้ยอเล็กโอ้โหมันจู่โจมงี้เราอะเฮ้ย
จู่โจมก็บ้าแล้วพี่ผมเดินไปเดินมาเฉยพี่ก็กลัวทุกอย่างเลย
โอ้โห
หวัดดีเบล
สงสารพี่ไอ
เรียกเรียกแค่เบลเองไม่ต้องฆ่ากูก็ได้
เฮ้ย
โอเคพี่ยำตั้นตายเดี๋ยวทำหน้าที่แทนแล้วกันแดดแรงทำหน้าพังแต่เธอน่ารักจังทำหน้าแดง
พี่บัตรบอกไว้
เฮ้ยไม่มีใครโหวตเลยเหรอเอาทั้งตุ่ม
ไม่มีโหวตแฮะโอเคยังดีอยู่
อะไรวะ
ยังคมไม่เท่าไอ้แลมตันไง
ผมง้างแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
Reactor ค่ะ Reactor reactor
Reactor เหรอผมมีไอ้คนหน้าในห้องห้องกล้องอ่ะน่าสงสัยอ่ะ
ใช่ก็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 ไอ้อเล็กมาอยู่ห้องกล้อง
ไม่ใช่พี่ผมเพิ่งมาผมมากับน้องออมน้องออมบอกเขาไปดีว่าพี่อยู่ที่ไหนพี่อยู่ med bay ผมอยู่ med bay แล้วผมก็เดินมาพร้อมน้องออม
น้องออมหมดแล้วนะอเล็ก
น้องออมหมดกูเหรอเนี่ยน้องออมพี่กูพี่ขวดเป็นคนดูกล้องพี่
เออคือผมมีข้อมูลครับผมอเล็กเป็นน่าจะเป็นคนฆ่านะเพราะว่าประตูอ่ะอเล็กก็สวนผมหน้า med bay สวนสวนผมปุ๊บแล้วประตูทางฝั่งทางซ้ายปิดแสดงว่าอเล็กก็เดินมาจากทางซ้ายแล้วประตูอ่ะมีมัน delay อยู่ที่สิบวิประตูมันใช้เวลาแปดวิเปิดแสดงว่าอเล็กเพิ่งเดินผ่านมาแล้วก็ปิดประตู
ปาดอยุธยาหน่อย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห มีความชำนาญทางการคิดคำนวณทางวิทยาศาสตร์สูง
จำไว้นะจำไว้เลยนะเบล
โดดท่อไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนไปพิมพ์โอโอแลมตันหน่อยเร็วไปโอโอแลมตันหน่อยเร็วไปโอโอแลมตันเอ้ยเอ้ยเอางี้ดีกว่าไม่เอาไปไปพิมพ์ว่าหวัดดีเบลใส่แลมตันหน่อยชื่อเพจแลมตันไทยแลนด์ครับไปฝากไปฝากไปฝากหาเพจพี่แลมตันหน่อยครับแล้วพูดว่า
สวัสดีเบล
หวัดดีเบล
พี่วายยังอยู่ใช่ไหม
ตายหวัดดีเบลละมึงต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เขาเรียกว่ารุมกินต่อลอยไปก่อน
โอเคใครโหวตศพวะเนี่ย
มีน
พี่ศพอยู่คาเฟ่ใช่ไหมครับ
ใช่
อเล็กค่ะ
ต่อสายไฟข้างซ้ายอยู่แล้วก็ลงมาพ่อบ้านก็เป็นศพแล้วอ่ะ
ตรงไหนครับพี่อยู่ศพอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงประตู med bay
ตู med bay น่าจะเป็นอเล็กนะ
เออเดี๋ยวนะพี่ผมมาจากทางหัวยานนะครับพี่
ไม่ใช่
พี่ไม่ขึ้นเลยหรอไม่ใช่หัวยานดิเออ weapon ครับพี่พี่ไม่ขึ้นแบบว่าในแอดมินหน่อยหรอว่าผมแบบไป
อยู่ใน
พี่ฟังผมนะผมไป weapon มาผมเดินมาจากทาง weapon แล้วผมก็ลงมาทางเออคาเฟ่แล้วก็มาที่ห้อง med bay ตอนเนี้ยผมอยู่ storage แล้วก็กด report เปี้ยงขึ้นมา
เสียงเข้ม
เฮ้ยผมมีพยานนะ
พยานหลักฐานคืออะไรครับ
พยานพร้อมหลักฐานคือผมมีสองตาบวกกับกล้องอีกสี่ตาเป็นหกตา
ว้าว
เอออเล็กมันเดินจากห้อง med bay ลงไปเมื่อกี้
เฮ้ยเอาเงี้ยเงี้ยเงี้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษจะไม่ทำแล้วจะทำแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมบอกฆาตกรอีกคนนึงให้ผมเล่นก่อนเว็บหน้าผมจะไม่ทำอะไรใครแล้ว
ใครใคร
เอาไม่ไม่เดี๋ยวถ้าสัญญาก่อนว่าจะให้ให้ผมเล่นนะ
ให้เล่น
นะดิ
โอเคโอเคพี่มินเป็นพี่มินเป็น
พี่มินเป็นเอ้าพี่มินเป็นอเล็กบอกพี่พี่มินเป็น
skip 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 ก่อน skip ก่อน skip ก่อนไม่โหวตไม่โหวตไม่โหวต skip ก่อน skip ก่อน
ไปแล้ว
งั้นอเล็กก็ก็เป็นอะไรแล้ว
กูยังอยู่ได้ไงวะเนี่ย เอาไว้ก่อน ความชั่วนั้นมันชั่วจริงๆเลยว่ะชั่วแบบไม่มีที่ติว่ะ ชั่วแบบไร้ไร้สิ้นดี พี่เป็นยังไงล่ะบอกแล้วพี่อย่านะผมมันเหลี่ยมอยู่แล้วผมพร้อมจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์มินจ๋าพี่มินอยู่ไหนอะพี่ อะไรปิดดีวะเนี่ยปิดปิดปิดกัน พี่ขวดมาแล้ว ขวดมาแล้วกูไม่เกี่ยวแล้วกูไม่เกี่ยวแล้วกูไม่เกี่ยวแล้วกูแอบอย่างนี้แหละ ปิดประตูใส่ตัวเองก่อน จะได้ไม่เห็น พี่ขวดเห็นแน่ๆ ออกมา สร้างสถานการณ์ก่อน ให้ผมเล่นก่อนเว็บหน้าผมจะไม่ทำอะไรใครแล้ว <laughs> รอเหรอ รอเหรอ เขาเรียกว่ารอเหรอ อุ้ย
พี่ขวดตายหุ้ยจะหมดแล้วโอ้โห
เอาพี่มินออกก่อนพี่มินออกก่อนพี่มินเป็น อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมไม่ได้ฆ่านะ เว็บนี้ผมอยู่เฉยๆเลยไม่ได้ฆ่าใครเลย
เว็บนี้ผมอยู่เฉยๆเลยไม่ได้ฆ่าใครเลย
ผมอยู่ห้องกล้องตอนนี้ มีในแอดมินไหมครับน้องออม
ศพอยู่หน้าห้องกล้องค่ะสองศพเลย
คือผมไม่ได้ฆ่าผมก่อนผมก่อนผมไม่ใช่ผมไม่ได้ฆ่าเว้ยผมมาแอบในผมแอบในห้องกล้องผมแอบในท่อผมไม่ได้ผมกลัวตายผมผมตำรวจตำรวจยิงผมเอาเอาเอาพี่มินก่อนพี่มินก่อนขอร้องขอร้องพี่มินฆ่าทุกคน
พี่มินไปพี่ไป
พี่มินเออขอร้องขอร้องพี่มิน
ออกก่อนพี่อเล็กออกก่อน
เออพี่มินผมขอร้องแล้วผมผมสารภาพบาปบาปแล้วผมไม่ผมไม่นี่แล้วเดี๋ยวเว็บหน้านะฟังผมนะเดี๋ยวผมฆ่าปุ๊บแล้วก็ทุกคนมาโหวตเลยนะเดี๋ยวผมกด reactor นะตอนที่ผมฆ่านะโอเคป่ะ โอเคโอเคถ้าผมฆ่าเมื่อไหร่ปุ๊บผมกด reactor เลยนะ
ถ้ามาถึงขนาดนี้นะ
พี่ชนะไปเถอะพี่
ผมเคยโกหกใครที่ไหนแล้วพี่ บอกแล้ว
ไม่ได้ฆ่าสองศพนี่แน่เลย
ผมไม่ได้ฆ่าพี่ผมจะทำกันได้ไงพี่บินทำคนเดียวเลย นี่นี่ นี่ดูดูไว้ดูไว้ ดู What are you doing? ไว้นะดูไว้ปิดตัวห้องกล้องก่อน ผมฆ่าเมื่อไหร่ผมผมกด reactor เลยนะ เฮ้ยกล้องเดินไปแล้วสามสี่ห้าหก เจ็ดประตูปิด ปิดโอเคหนึ่ง สองเย้ ทำไมมาเร็วจัง พี่บอลไม่ฟังก่อนพี่บอลทำไมพี่บอลมาเร็วจังอะผมอะผมมานับเวลาอยู่นะความจริงอะพี่บอลต้องติดอยู่ตรงเออ upper engine นะพี่ตอนเนี้ยแล้วใครเป็นคนพี่จอห์นสโนดูกล้องใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
ใช่กำลังจะถึงศพแล้วด้วยไม่ได้จะเป็นเหมือนกัน ผมโดดท่อมา
แล้วศพนี้สรุปศพนี้ใครฆ่าอเล็ก ศพนี้ใครฆ่า
ศพนี้ต้องออมปาดผมแล้วน้องออมตายเองไงผมมีผมมีเกาะ คือผมอะ คือตอนเนี้ยเรารู้แล้วนะว่าใครเป็นคือตอนแรกนะผมเดินมาแล้วน้องออมเขาปาดผมเพราะว่าเอ่อคนดูกล้องน่าจะเห็น ก็คือพี่จอนใช่ไหมแล้วพี่บอดเดินมาเนี่ยก็คือพี่บอดเดินมาก็คือเจอศพเพราะว่าพี่บอด เห็นผมเดินขึ้นมาจากทางเออข้างล่างพอดี
ไม่ไม่ไม่
พี่บอดเป็นครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออ่าทีมอ่าอเล็กอเล็กมีปัญหากับบอทใช่ไหมงั้นสบายแล้วให้พี่จอเป็นคนเลือกสบายแล้วกูสบายแล้ว
เอ้ยเอ้ยพี่จอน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 พี่พี่จอนพี่เดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวผมไปส่งดาวให้พี่ผมไปส่งดาวให้พี่พี่พี่ไปพี่กดกดพี่บอดพี่บอดก่อนพี่ ตาย ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรมินจ๋าพี่มินอยู่ไหนอะพี่ ไปสถานการณ์ก่อน ดูดูไว้ดูไว้ ดู
ได้ เฮ้ยเราบอกแล้วว่าบอทขโมยซีนนะเฮ้ย
เป็นโจ๊กเกอร์เหรอ
เป็นโจ๊กเกอร์
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน